โอ้ยจันป้อง
ครับ
ตัวไปเทียบกับกันอยู่บ่ได้เลย
เนี่ยแข่งกันมา
ฮะ
แข่งกันมาลูกเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับลูกพี่ก่อนนี่โอ้สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีพี่เพชรสารัตน์ครับ ลูกพี่เขาท่าแข่ง เขาท่าแข่งกับเจ้าไหวบ่นี่
คุยเลย
ตายบ่นี่
ถอยหลัง
บ้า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 
เดี๋ยวถอยหลังโชว์ถอยหลังโชว์เนี่ยมีถอยหลังโชว์ด้วย
บ้าแมน บ้า บ้าบ้าหาบ้าบ้าหาปัญหาแรงมา
จอดไว้ห่างปั๊บแจงไปขึ้นรถปั๊บ
บ้าต้องถามหาแรงมา คนนี้เหรอ ไม่ต้องถามหาแรงมา
โอ้หาแรงมาได้ป่ะครับนี่
ถามหาแรงง่วงกับมันมีแล้ว
แรงมั่วตรงนี้
มันจะไปสู่ไหน
เฮ้ยรถมาได้แล้ว
โอ้ยไปเห็นเล็กน้อยเพิ่น
โอ้
เอาไปเอาไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแน่นอนในของเรียนมานี่ มาเทียบมาเทียบเอาอันนี้ดูดิ
ท่าแข่งนี่เนี่ย
มาเทียบกับเบนเอสคาวนี่
ท่าแข่งกูเนี่ยเนี่ย
โอ้ยโน มา ตาตาแล้วพี่ จอดข้างๆเทียบกันด้วยนี่
ไม่อยากกิน
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บจริง
เฮียแม่งพลิกเลย
ลูกพี่เจ็บอยู่ที่บ้าน
พี่พี่ต้องเหยียบตีนกู แล้วแม่งก็เหยียบตีนจริงๆด้วย ปักวันนี้ปักปักวันนี้อนุบาล เดี๋ยวไปแต่ว่าแน่ดีปะ
ครับครับพี่ชัยครับไป เฮียเพชรดูแลครับวันนี้ตะวันแดงนะ
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจน
เหยียบตีนลูกพี่นะมึงเนาะโอ้มึงเลือดไหลมึงอย่าบังอาจเหยียบสายบุญบ่ดิ
เหยียบตีนกูดีนะ
เออ ไปเอา
มันเป็นตุ๊กตาแน่เลย